ราชินีพลิกสวรรค์ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ใต้ล่าล้วนเป็นหมากในกระดาน เจ้าไม่คิดว่าเบื้องหลังจุดประสงค์นี้เป็นการยุยงปลุกปั่นให้เหล่าผู้ถูกเลือกออกรบหรือไงเจียงหลีกระพริบตาใส่เขา ออกรบหรือลู่เสวียนมองเจียงหลีด้วยสีหน้ามึนงงตลอดหลายวันที่ผ่านมาเสียงนินทาทำให้พ่อเขาเสื่อมเสียชื่อเสียงอย่างชัดเจน ช่างสอนไม่จำจริงๆเจียงหลีกรอกตาขี้เกียจอธิบาย นี่เจ้าพูดให้ชัดเจนหน่อยสิลู่เสวียนเซาซีไม่เลิกข้ารู้ว่าข้าไม่ฉลาดเจ้าอธิบายให้ข้าข้าก็จะได้เข้าใจอย่างไรเล่าหลายวันที่ผ่านมาพวกเขากล่าวหาว่าพ่อข้าขี้ขลาดกลัวตายไร้ความสามารถก็ลัวรบกับกีบเหล็กของต้าฉินหาว่าท่านไม่อยากออกรบอีกอย่างพ่อข้าปิดประตูไม่ไปไหนไม่ยอมรับคำยั่วยุของต้าฉินท่านต้องมีเหตุผลของท่านแน่ เมื่อเจียงหลีถูกเขาเซาซีจนเกิดความรำคาญประตูห้องนางถูกเปิดออกกระทันหัน เงาร่างสูงโปร่งบังประตูทางเข้าที่ไม่กว้างมากและบังแสงสว่างในห้องทำให้สองคนที่อยู่ในห้องหันไปมองเขาพร้อมกัน ดวงตาเจียงหลีหรี่ลงเมื่อเห็นว่าคนที่มาคือใคร ลูกเสวียนกลับเบิกตากว้างกระโดดขึ้นมาเจ้านี่เจ้ามาทำอะไรที่นี่ข้าเตือนเจ้าไว้ก่อนเลยในค่ายทหารห้ามต่อสู้กันแบบตัวต่อตัวเจ้าอย่ามาหาเรื่องดีกว่า พูดจบร่างเขาก็มายืนบังหน้าเจียงหลีไว้ท่าทางเตรียมพร้อมรับมือกับศัตรูสายตาจ้องมองจิงเยี่ยที่ยืนหน้าประตู เห็นลู่เสียวอยู่ในห้องเจียงหลีจิงเยี่ยก็รู้สึกโมโหขึ้นหน้า ผู้ชายตระกูลลู่ไม่มีใครดีสักคนชอบหาเรื่องให้น้องสาวเขาเดือดร้อนทุกคน จิงเยี่ยมองข้ามลู่เสวียนเดินตรงเข้ามาหาเจียงหลี เจ้าจะทำไมลู่เสวียนยืดพองตัวยื่นหน้ามาหาเขาอีกครั้งกระบวนท่าหกหมัดหนักในมือออกโรง แต่ทว่าเขาออกมือแล้วแต่กลับถูกจิงเยี่ยใช้ท่าสี่ตำลึงแปดพันช่างหลบลมหมัดของเขาผลักเขากระเด็นออกไปจิงเยี่ยเป็นถึงหลิงเจี้ยงยังมีหลักฐานร่างกายที่ไม่ธรรมดาอีกด้วย อาหลีเกิดเรื่องแล้วจิงเยี่ยที่มาถึงหน้าเจียงหลีโพล่งออกมาทันที แววตาเจียงหลีดูจริงจังขึ้นยกมือขึ้นบังตรงหน้าลู่เสวียนที่จะออกหมัดอีกครั้งถามด้วยสีหน้าขรึมเกิดเรื่องอะไรขึ้น ลู่เสวียนเก็บกระบวนท่าอย่างไม่เต็มใจพลางยืนต่อหน้าเจียงหลีพูดด้วยน้ำเสียงน้อยใจซ้อเล็ก ฉึกฉึก แววตาแหลมคมราวกับจะฆ่าคนฟาดมาทางเขา ลู่เสวียนจ้องมองจิงเยี่ยอย่างไม่ยอมแพ้เชิดคางเล็กน้อยอย่างได้ใจ อย่าเรียกนางอย่างนั้นจิงเยี่ยพูดเสียงเตือน ข้าจะเรียกลู่เสวียนยักคิ้วขึ้นอย่างอวดเก่ง ถ้าเรียกอีกข้าจะฆ่าเจ้าทิ้งเสียระหว่างที่จิงเยี่ยพูดแววตาก็ปรากฏพลังสังหารออกมา ลู่เสวียนเหมือนไม่รู้สึกตัว แน่จริงเจ้าก็มาสิ พอได้แล้วเจียงหลีมองทั้งสองคนอย่างปวดหัวร่างชายสองคนนี้อายุอานามรวมกันก็แก่กว่านางทำไมถึงทำตัวปัญญาอ่อนได้ขนาดนี้ ไหนว่าเกิดเรื่องขึ้นมิใช่หรือ ลู่เสวียนจิงเยี่ยเป็นคนกันเองเจียงหลีอธิบายแบบส่งๆถามพี่ชายต่อว่าตกลงเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ ใครจะเป็นพวกเดียวกับเขากันเล่าลู่เสวียนบ่นออกมาแววตาที่มองจิงเยี่ยยังคงเต็มไปด้วยความหวาดระแวง แต่ความหวาดระแวงและสายตามุ่งร้ายนั้นกลับมีความไร้เดียงสาปปนอยู่ จิงเยี่ยเองก็ขี้เกียจเถียงกับเขาพูดกับเจียงหลีว่าในกลุ่มผู้ถูกเลือกมีคนแอบตัดสินใจไว้แล้วว่ารอคนต้าฉินออกมาร้องตะโกนอีกครั้งหากแม่ทัพยังไม่ออกไปประเชิญหน้ากับศัตรูกลุ่มผู้ถูกเลือกจะออกรบแทนทหารเป่ยฝาง อะไรนะพวกเขาบ้าไปแล้วหรือกฎทหารแข็งแกร่งดั่งภูเขาทุกคำสั่งและกฎระเบียบต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดสั่งว่าห้ามออกรบก็คือห้ามออกรบพวกเขาจะฝ่าฝืนกฎคำสั่งอย่างนั้นหรือลู่เสวียนที่ฟังอยู่กระโดดตอบโต้ทันที มีคนแอบชักจูงอยู่เจียงหลีขมวดคิ้ว จิงเยี่ยพยักหน้าข้าสังเกตมาแล้วเรื่องทั้งหมดมีคนอยู่เบื้องหลังคอยชักนำอยู่ พวกเขาทำเพื่อจุดประสงค์อะไรกันลู่เสวียนไม่เข้าใจ จุดนี้จิงเยี่ยก็ส่ายหัว การออกรบโดยพลการจุดประสงค์เดียวก็เพื่อจะบีบบังคับทหารเป่ยฝางทำสงครามแต่ว่าเหล่าทหารชายแดนไม่ยอมเริ่มสงครามก็มีเหตุผลของพวกเขาที่ตัดสินใจเช่นนั้นคนพวกนี้จะคล้อยตามอะไรนักหนาพูดถึงการสู้รบถ้าเทียบกับเหล่าเทียนเจียวที่เลี้ยงมาในบ้านทหารชายแดนจะไม่เข้าใจกว่าหรือไง เกรงว่าหากเหล่าผู้ถูกเลือกออกรบจริงคงจะมีเรื่องวุ่นวายตามมาด้วยเจียงหลีที่เงียบไปเอ่ยขึ้นช้าๆข้าต้องเอาเรื่องไปบอกพ่อข้าเผื่อพวกโง่เง่าเต่าตุ่นพวกนี้จะทำลายแผนการของท่านพ่อลู่เสวียนกระทืบเท้าก่อนจะเตรียมตัวเดินออกไป ข้าไปด้วยเจียงหลีเองก็อยากจะรู้ว่ามีเรื่องอะไรกันแน่ที่ซ่อนอยู่นางมีลางสังหรณ์บางอย่างเรื่องราวทั้งหมดลู่ซิ่งเฉารับรู้ทุกอย่างแล้ว ข้าไปด้วยจิงเย่ก็พูดขึ้นมา ลู่เสวียนหยุดเดินแล้วหันมองมาทางเขาเจ้า เจียงหลีกเอ่ยปากพร้อมกันเจ้าไม่สะดวกไปด้วยความหมายที่แฝงอยู่คำพูดนี้จิงเย่เข้าใจดีเขาเป็นศิษย์ของสำนักหลิงอู่ใกล้ชิดกับคนตระกูลลู่เกินไปจะไม่ดีสักเท่าไหร่ อีกทั้งหากสนิทสนมกับเจียงหลีมากเกินจะทำให้คนเกิดสงสัยความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขา เจ้าระวังตัวด้วยจิงเย่ไม่ได้ยืนกรานอีกเพียงกำชับไว้เจียงหลีพยักหน้า ลู่เสวียนหัวเราะเยาะพ่อข้าไม่ใช่สัตว์ป่าดุร้ายอะไรสักหน่อยอีกอย่างนางก็เป็นคนของตระกูลลู่อยู่แล้ว คำพูดที่ว่าเป็นคนของตระกูลลู่ทำให้จิงเย่กำหมัดแน่นสายตาคมดั่งดาบจ้องมองลู่เสวียน ไปเร็วเจียงหลีเร่งก่อนที่ภูเขาไฟจะระเบิด เจียงหลีตามลู่เสวียนไปทางค่ายที่พักแม่ทัพระหว่างทางโชคดีที่ลู่เสวียนมีสัญลักษณ์ประจำตระกูลลู่ถึงจะเดินเข้ามาได้อย่างราบรื่น ในที่สุดเจียงหลีก็ได้เห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของลู่ซิ่งเฉา แวบแรกที่เห็นเจียงอดไม่ได้ที่จะชื่นชมเขาในใจผู้ชายตระกูลลู่ช่างได้เปรียบจริงๆทุกคนล้วนเป็นชายหนุ่มรูปงามลู่ซิ่งเฉาที่อยู่ในวัยกลางคนเปล่งรัศมีอันน่าเกรงขามที่ผ่านการฝึกทหารมา คาดว่าคงจะดึงดูดให้ผู้หญิงชอบง่ายขึ้น ท่านพ่อเมื่อเห็นท่านพ่อลู่เสวียนตื่นเต้นจนรีบวิ่งไปหา แต่ว่ากลับโดนลู่ซิ่งเฉาถลึงตาใส่ให้อยู่นิ่งทำไมไม่อยู่ในที่ที่เจ้าควรอยู่มาทำอะไรที่นี่ ลู่เสวียนที่โดนดุรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจแต่ก็พูดเรื่องเป้าหมายสาเหตุที่พวกเขามาหลังพูดเสร็จเขาก็มองไปทางพ่อของเขาท่านพ่อท่านต้องให้คนเฝ้าระวังพวกเขาไว้อย่าให้พวกเขาก่อเรื่องวุ่นวาย รู้แล้วเจ้าไปได้ลู่ซิ่งเฉาตอบเสียงเรียบ ปฏิกิริยาของเขาทำให้เจียงหลีขวดคิ้วแปลกๆเกินไปแล้วท่าทีของลู่ซิ่งเฉาเหมือนจงใจมองข้ามไป เจ้าคือเจียงหลีหรือทันใดนั้นสายตาลู่ซิ่งเฉาก็ตกมาที่เจียงหลี แววตาเจียงหลีประกายวูบวาบดึงสติความคิดฟุ้งซ่านกลับมามองไปที่ลู่ซิ่งเฉาพยักหน้ารับ ทว่าภายใต้ความสงสัยของลู่เสวียนลู่ซิ่งเฉาเผยรอยยิ้มจางๆพยักหน้าพูดว่าไม่เลวเป็นเด็กดีมาก หืม เจียงหลีรู้สึกแปลกประหลาดใจกับคำชื่นชมนี้นี่มันอะไรกัน ท่านพ่อข้าไม่ใช่เด็กดีหรือไรลู่เสวียนพูดอย่างอิจฉา ลู่ซิ่งเฉากลับมองลูกชายเขาด้วยสายตาสับสนยากจะอธิบายสุดท้ายพูดกำชับไว้ว่าดูแลหลีเอ๋อให้ดีๆล่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ